สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในคลิป random ที่ว่า เขาจริงจังกับคุณแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้โห ไพ่ The Star ขึ้นนะ ไพ่ The Star โอ้จริงจังมากๆเลยนะไพ่ The Star น่ะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นต่างวัย หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอ่ะนะคนคนนี้ใครๆก็รู้จักนะ จริงจังแค่ไหนโอ้จริงจังมากนะ เหมือนเขา save รูปเหมือนเขาแบบมีรูปคุณด้วยอ่ะนะ แอบดูโซเชียลคุณนะคนคนนี้ อืม ทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่าโอ้ต่างคนต่าง ต่างคนต่างมีชื่อเสียงก็ได้เนาะหรือต่างคนต่างใครๆก็รู้จักก็ได้เนาะ เออสำหรับใครบางคนก็ชอบทำสีผมด้วยนะ หรือสำหรับใครบางอืมแม่หมอว่าแต่วันนี้เรามาดูเนาะเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน โอ้จริงจังมาก The Star นะ แต่ The Star ใบเนี้ยแม่หมอว่าต้องมีคนที่อกหักแน่ๆเลยนะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขา มันเหมือนอะมันมีมันมีมันมีใครบางคนที่อยู่อยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยอะนะแต่แต่ในความรู้สึกอะ มันเหมือนมันเหมือนยังยังต้องการใครสักคนอะนะมันรู้สึกว่ามันยังขาดนะ The Star ใบเนี้ย นะมันรู้สึกว่ามันมีคนที่กำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง มันยังมีคนที่ลืมกันไม่ได้นะแม่หมอว่า นะ ทั้งคุณและเขาแหละเนาะอาจจะรักๆเลิกๆกันหลายครั้งก็ได้นะ เขาพยทั้งคุณและเขาเนาะพยายามจะตัดกันหลายรอบแล้วนะเนี่ยตัดไม่ได้นะ ตอนเนี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาพยายามไม่คิดนะ อาจจะพยายามหาอะไรทำพยายามไปเที่ยวพยายามแบบ อืม คือภายนอกเขาดูดีมากเลยอะนะจุดที่เขาอยู่อะนะแม่หมอว่าโอ้แต่ภายในใจอะ เออเขารู้สึกแบบคิดถึงคุณเขารู้สึกแบบต้องการคุณเขารู้สึกแบบ มันมีความรู้สึกผูกพันกันนะสองคนเนี้ยโอ้ The Star แม่หมอว่า ตอนนี้ เขาอยากจะเขาอยากจะมาหาคุณนะแต่ว่า แต่ว่าไม่กล้านะคนคนนี้นะ คิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกจะเอายังไงดีนะ หรือว่าทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่าตอนนี้ต่างคนต่างรอมาพบมาเจอกันก็ได้เนาะ เขาอ่ะ เขาอาจจะอยากให้คุณไปอยู่กับเขาก็ได้เนาะถ้ามันเป็นคนไกลอ่ะนะอยากให้คุณเดินทางไปอยู่กับเขาหรือเขาอาจจะ เขาเรียกอะไรนะอาจจะอยากมาอยู่กับคุณก็ได้เนาะมันอยากอยู่ด้วยกันอ่ะเนาะมันอยากมีโมเมนต์ที่มันอยากมีความสุขด้วยกัน เอออยากมีโมเมนต์ที่ พักกายพักใจร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม คนคนนี้เขารู้สึกว่า เขาจริงจังกับคุณมากๆเลยนะแต่แต่ The Star น่ะแม่หมอว่าเนาะอาจจะ อาจจะติดอาจจะติดปัญหาคนเก่าๆก็ได้เนาะที่เขายังเคลียร์ไม่ได้นะ อืม เขาอาจจะยะเขาอาจจะต้องแบบไปไปมาๆก็ได้เนาะเขาอาจจะมีใครบางคนที่ ที่เขายังคุยอยู่ก็ได้นะแม่หมอว่านะ หรือตอนนี้เขากำลังชั่งใจอยู่นะว่าเขาจะเอายังไงดีเขาจะกลับมาหาคุณดีไหมนะ ช่วงนี้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขามองคุณแล้วคุณแบบ เออทำไมช่วงนี้คุณดูดีจังเลยอะนะ คุณดูเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะคุณดูแบบใครๆก็ให้การยอมรับคุณใครๆก็สนใจคุณอะ The Star แม่หมอว่านะ เออ เขาอาจจะแอบอาจจะแอบส่องโซเชียลคุณก็ได้เนาะเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูเด่นมากเลยคุณดู คุณดูดีในสายตาเขามากๆเลยอะไรประมาณนี้คุณจะชอบเขาไหมอะไรประมาณนี้นะแต่แม่หมอว่าไพ่ The Star ขึ้นเนาะเขาจริงจังกับคุณแน่นอนแต่ยังไม่แน่ใจ นะว่าคุณจะจริงจังกับเขาไหม คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ต่างกันก็ได้เนาะไม่ไม่ไม่เขาต่างคุณก็ต่างอ่ะเออมันมีคนที่แบบ มีพร้อมด้วยอ่ะ เขาจริงจังกับคุณแค่ไหน เนี่ยเห็นไหม The Star แล้วก็สองไม้เท้าแม่หมอว่าเป็น เป็นคนไกลแน่ๆไกลถึงต่างชาติเลยอ่ะเนาะเพราะถือลูกโลกอ่ะ นะแล้วมันเป็นออนไลน์ด้วยนะ สำหรับใครบางคนก็กำลังคุยออนไลน์กันอยู่ก็ได้นะแม่หมอว่า อืม อืมทั้ง The Star ทั้งสองไม้เท้า คนคนนี้แม่หมอว่า ถ้าเขาไม่ได้มีใครเขาก็จริงจังกับคุณมากนะ เขาก็อยากให้คุณกับเขาอ่ะอืมเดินทางไปอยู่ด้วยกันอยากมีโมเมนต์ที่เดินทางมาหาคุณหรืออยู่กับคุณอยากมีความสุขร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยนะ จริงจังถึงขนาดสำหรับใครบางคนก็วางอนาคตร่วมกันเลยนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องที่อยู่อะไรประมาณเนี้ยนะแม่หมอว่าเขาจริงจังกับคุณนะถ้าคุณกำลังคุยออนไลน์กับคนต่างชาติอยู่แม่หมอว่าเขาคุณจริงจังกับคุณนะ หรือคุณกำลังติดต่อออนไลน์กับ กับใครอยู่อะนะแม่หมอว่า นะ ถ้าเขาโสดจริงๆนะ <laughs> แต่แต่ทั้ง The Star ทั้งสองไม้เท้าอ่ะทำไมแม่หมอเห็นไพ่แล้วมันรู้สึกว่า เขายังติดคนเก่าๆอยู่อ่ะนะ แต่วันนี้เรามาดูเรามาดูแบบ เขาจริงจังกับคุณหรือเปล่าเนาะแม่หมอว่าจริงจังนะ เนี่ยเขาเขาเขาถ้าถ้าคือ คือถ้าเขาไม่ได้คุยกับใครอะไรประมาณเนี้ยนะแม่หมอว่าจริงจังเลยแหละนะ รู้สึกว่าอยากอยาก plan อนาคตร่วมกันเลยแหละ เนี่ย เห็นไหม อืม คนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงมากๆเลยนะ Hanged Man อ่ะจริงจังนะไม่ค่อยเปลี่ยนใจรักใครก็รักนาน นะ เป็นคนที่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะคนคนนี้ เห็นไหมอาจจะเป็นคนที่ต่างกับเราจริงๆด้วย Hanged Man อ่ะเห็นไหม ทำอะไรก็ต่างกับเรา เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะ เป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ The Star สองไม้เท้าแล้วก็ Hanged Man นะ อืม อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆของคุณก็ได้เนาะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ลืมคุณนะเห็นไหมยังยึดติดกับคุณเลย อืม จริงจังมากจริงจังมากดูสิเอาเก็บเรื่องคุณไปคิด คิดแล้วคิดอีกคิดจนแบบ จะทำยังไงดีเห็นไหม เขาตัดคุณไม่ได้อะคนคนนี้ เขาลืมคุณไม่ได้นะ ทั้ง The Star ทั้ง Hanged Man โอ้โห จริงจังเบอร์ไหน จริงจังถึงขนาดแบบ อยากอยู่กับคุณอะนะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะนะ ยังยึดติดกับความสัมพันธ์อยู่เลยอะนะ Hanged Man มันรู้สึกว่ามัน มันติด มันติดพันธะเก่าๆด้วยนะ แต่ แต่ว่าถ้าเรามาดูใน ในไพ่ในวันนี้ในหัวข้อว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน จริงจังนะ อยากครอบครองนะ ถ้าเราดูอีกแบบหนึ่งอะนะ จริงจังจนขนาดแบบทุกข์นะ ในความรักในครั้งเนี้ย มันเป็นพลังงานทั้งสองคนเลยนะ มันทุกข์มันเอาออกจากหัวไม่ได้ มันคิดนอนก็คิดนั่งก็คิด เออ ทำไมมันเอาออกจากหัวไม่ได้ <laughs> พยายามจะเลิก พยายามจะตัดใจ แล้วก็กลับมาหากันอีก คุณสองคนน่ะ ถ้าใครอยากเลิกอะแม่หมอว่า โอ้ เลิกกันยากมากเลยอะ ในความสัมพันธ์อะ เนี่ย เห็นไหม ต่างชาติแน่ๆ Emperor ราศีเมษนะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติแม่หมอว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ โอ้ มีตำแหน่งใหญ่โตนะ คนคนนี้ ถ้าไม่ใช่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีอีโก้ เอาแต่ใจตัวเองอะนะ จริงจังมากนะ คนคนนี้เขา หืม ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าเขาจริงจังกับคุณเบอร์ไหน โอ้ เบอร์ร้อย <laughs> สุดยอดอะ โอ้ โอ้ย คนคนนี้ไม่พูดเล่นนะ ถ้า ถ้าเขาบอกคุณว่าเขารักเขาก็รักจริงๆ ถ้าเขาบอกว่าชอบเขาก็ชอบจริงๆ นะ มันเหมือน มันเหมือนต่างวัยกันด้วยเนาะ ต่างฐานะกันด้วยนะ คนคนนี้ค่อนข้างดูดีนะ อาจจะเป็นคนที่ใครๆก็ให้การยอมรับเขา ใครๆก็ชอบเขานะ Emperor นะ โอ้ เป็นคนที่ดูดีอะนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจ เป็นคนที่ค่อนข้างมีตำแหน่ง เป็นคนที่ อืม อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เนาะ มีลูกน้องบริวาร หรือเป็นหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมทั้ง The Star ทั้ง Emperor เป็นคนที่ใครๆก็ต้องรู้จักเขา ถ้าในสายงานอะ หรือเขาอาจจะ หรือเขาอาจจะโด่ง หรือเขาอาจจะเป็นคนดังในโซเชียลก็ได้เนาะ เห็นไหม The Star แล้วก็สองไม้เท้า หรือถ้าไม่ใช่ใน ใน ในสายธุรกิจในสายงานอะ ใครๆก็ต้องรู้จักเขานะ คนคนนี้เห็นไหม Hanged Man แล้วก็ Emperor คนคนนี้ไม่ธรรมดานะ อืม เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ ทำเรื่องยากๆได้อะ เห็นไหม Hanged Man อะเห็นไหมเขานอนห้อย ห้อยหัวเขาสามารถทำเรื่องยากให้เป็น ให้ได้สามารถจัดการเรื่องยากๆได้อะนะเก่ง Hanged Man อะ Hanged Man เป็นคนที่รักใครแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนใจหรอกนะ เนี่ย คนคนนี้มีใจให้คุณชอบคุณจริงๆนะ อยากจะเดินทางมาง้อคุณอยากจะเดินทางมาแบบ อืม อยากจะขอโทษคุณอ่ะเออ โอ้จริงจังมากเลยอ่ะ เห็นหน้าไพ่แล้วแบบถ้าคุณกำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะแม่หมอว่าเขาจริงจังมากนะ เห็นไหม อยากขอโทษคุณแน่ๆนะคนคนนี้ Knight of Cups นะ อยากเดินทางมาหาคุณอยากมาขอโทษอยากมาจีบอยากมีคำพูดดีๆเออคนคนนี้แม่หมอว่า เห็นหน้าไพ่แล้วเขาเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยหวานนะ Hanged Man Emperor Knight of Cups Knight of Cups นี่ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างกรุ้มกริ่มอยู่นะ แต่มันใส่ชุดเกราะนะแม่หมอว่าก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างลุยๆอยู่นะแต่ว่าเวลารักใครก็รักจริงอยู่นะ อืมเหมือนมีใจให้คุณอะนะถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่คุณคิดถึงมีใจให้คุณไหม ชอบคุณเลยแหละนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะ อยากจะมาง้ออยากจะมาขอโทษนะ อาจจะไม่กล้าก็ได้เนาะ ก็อาจจะมีความต่างกับคุณมากอะไรประมาณนี้เขาก็เลยไม่กล้านะคนคนนี้นะ เขาอาจจะเขาอาจจะเคลียร์ปัญหาเก่าๆอะไรอยู่ก็ได้เนาะเนี่ยเห็นไหม อุ้ย สามถ้วยขยายแปดไม้เท้าโอ้ มีคนมีคนคิดถึงคุณหนักมากมีคนอยากติดต่อมาหาคุณมีคนอยากเดินทางมาหาคุณ แม่หมอว่าคนไกลแน่ๆนะสองไม้เท้าแล้วก็ Nine of Cups แล้วก็ Emperor Hangman เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนไกลก็คนที่ค่อนข้างมีอายุต่างกันกับคุณหรือคนที่ค่อนข้างแบบ Hangman นานๆเจอกันก็ได้เนาะ แต่วันนี้ในหัวข้อเขาจริงจังกับคุณไหมจริงจังมากนะ เขาชอบคุณจริงๆคนคนนี้นะ เร็วๆนี้จะมีคนมาขอโทษ จะมีคนมาง้อ จะมีคนส่งข้อความมาหา หรือไม่เขาอาจจะอยากส่งข้อความมาก็ได้เนาะ แต่อาจจะถูกบล็อก หรือว่าถ้าคุณกำลังคุยออนไลน์อยู่นะ จะมีคนเดินทางมาหานะ เขาอาจจะรอสะสางเรื่องงานหรือทำงานอะไรให้เสร็จสิ้นก่อนนะเนี่ย เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ อืม อยากมาหาคุณมากๆเลย เขาชอบคุณมากๆเลย แต่ไพ่ถ้วย Nine of Cups อะแม่หมอว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมีคนอยากง้ออะ และ The Star ด้วยนะ มีคนยังลืมคุณไม่ได้ โอ้ คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะ แต่เขาจะสลัดอะสลัดลุก คือเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นไหม Hanged Man แล้วก็ Emperor นะ เขาจะเป็นคนใหม่ จากที่เป็นคนไม่หวานจะพยายามแบบหวานให้ได้อะไรประมาณเนี้ย ง้อคุณอยากจะอยากจะเอาคุณกลับมาให้ได้นะ อยากจะขอคุณเป็นแฟนให้ได้อะไรประมาณนี้นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขาก่อนเนาะ ความรู้สึกเขาตอนนี้ ความรู้สึกเขาตอนนี้ เนี่ยเห็นไหม Chariot อะ คนไกลแน่ๆนะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาก็ คนที่ต้องเดินทางนะ หรือคนที่ทำงานอะไรที่มันเป็นหัวหน้าคน เป็นคนที่เป็นผู้นำอะนะ อาจจะมีความต่างกับคุณนะ ไม่ต่างที่ฐานะก็ต่างที่วัย นะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ค่อนข้างเป็นผู้นำ ค่อนข้างบุก ค่อนข้างลุย นะ โอ้ Chariot โอ้ จะมีคนติดต่อคุณมา จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างดูดีอะนะ เขาค่อนข้างมีอำนาจนะ ค่อนข้างมีพร้อมเห็นไหมสิงโต อืม เขาอยากให้คุณกับเขาอ่ะ คืนดีกันแน่ๆ คุณอาจจะทะเลาะกันแน่ๆ Chariot อ่ะ อยากให้ดีกันเห็นไหม อาจจะมีความต่าง แต่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ มันเข้ากันได้นะ เขาอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุข อยากให้คุณกับเขาอ่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะ เออแม่หมอว่าถ้าใครคุยออนไลน์อยู่นะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะเนี่ย หรือคุณก็ได้เนาะ จะได้เดินทางไป เออ จะมีการเดินทางเร็วๆนี้ ถ้าไม่เขาก็ไม่เขาหรือคุณนะ เร็วๆนี้ จะมีเดิน จะมีการเดินทางมาเจอกันนะ อืม คนคนนี้เขาอยากเข้าหาคุณมากกว่านี้ เขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมเขาเลยอ่ะ คุณแข็งมากๆเลย <laughs> คุณเป็นคนที่แบบ อื้อหือ เป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆอ่ะ คนคนนี้อยากจะปราบคุณด้วยนะ เขารู้สึกว่าคุณแบบจีบยากด้วยอ่ะ คนคนนี้เนาะ เขารู้สึกว่าแบบ เออ อยากจะง้อคุณอ่ะนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ เรามาในหัวข้อที่ว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน โอ้ จริงจังมากๆเลยอ่ะนะ คนคนนี้ ชอบคุณจริงๆ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่คนคนนี้ชอบคุณมากๆเลยนะ แต่อาจเขาอาจจะติดปัญหากับคนเก่าๆ หรืออาจจะเคลียร์ปัญหาอะไรเก่าๆอยู่ก็ได้นะ แต่ แต่ว่าถ้าตามหน้าไพ่แบบโอ้ ชอบคุณหนักมากนะ จริงจังหนักมาก จริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยนะเนี่ย นะ ถ้าเป็นโสดนะเนี่ย คุณจะได้ย้าย ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะ ถ้าคุณเป็นโสดและเขาเป็นโสดนะนะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องแม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ